ช่วงบ่ายโมงนะครับ เวลาเครื่องยึดฝึกไปก็จะใส่ซองไปอย่างนี้นะครับ มีหมายเลขที่หน้าซองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อของหน่วยครับ ที่อยู่ในเอกสารนะครับ แล้วก็จะจดตามชื่อนะครับ หมายเลขที่แต่ละคนรับไปนะครับ ก็จะอยู่ใน หมายเลขที่ มีให้เซ็นชื่อนะครับ หัวหน้าชุดนะครับ จะเป็นคนเซ็นรับทราบนะครับ ว่ารับเครื่องยึดฝึกไปนะครับ แล้วก็ตามหมายเลขที่ชุดได้รับไปนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี 5 ชิ้นนะครับ มีโปรเจคเตอร์นะครับ ติดที่ปลายกระบอกปืนนะครับ มี halo นะครับ ติดที่หมวกครับ แล้วก็มีโมดูน่านะครับ ติดอยู่ที่หน้าอกนะครับ แล้วก็โมดูหลักนะครับ ติดอยู่ที่หลังนะครับ แล้วก็ display นะครับกล่องบันทึกข้อมูลนะครับอยู่ที่เอวนะครับ เวลาดำเนินกลยุทธ์ไปครับ เช็คได้ครับว่าแบตหมดหรือไม่แบตหมดกดหมายเลขถูกตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นสถานะนะครับ ก็ข้อเน้นย้ำนะครับ แต่ละชุดที่ติดไปแล้วนะครับ ตอนที่ออกไปจากเครื่องยึดฝึก ได้ทดสอบให้แล้วนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นส่วนนะครับ ห้ามห่างกันเกิน 3-5 เมตรนะครับ ถ้าห่างเกินนะครับน้องในชุดนะครับ ลืมถอดหมวกไว้นะครับ ไปเข้าห้องน้ำใส่เสื้อเดินไปถอดหมวกไว้ เลย 5 เมตร ขาดการเชื่อมต่อไม่สามารถไปยิงได้แล้วนะครับ ก็เครื่องยึดฝึกไม่รับผิดชอบนะครับ ถือว่าหน่วยได้รับ ออกไปจากเครื่องยึดฝึกแล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาในการเข้าไปหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้น้องยิงสาธิตเสียงให้ดูครับ อันนี้เสียงเฉี่ยวนะครับ เสียงเฉี่ยว เดี๋ยวที่คิวเลย นี่นะครับ เสียงจะตื้ดอย่างนี้ยาวๆนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับเครื่องฝึกมันก็นานแล้วครับ นะครับ บางเครื่องก็อาจจะ ไม่มีเสียง แต่ตอนทดสอบคือ ชุด iwess ทดสอบเครื่องก็คือเน้นจะให้มีเสียงทุกเครื่องนะครับ แต่บางทีไปอยู่ในภูมิประเทศแล้วอาจจะโดนฝนโดนอะไรหรือว่าอะไรเสียงมันมาอุดอยู่ในเครื่องครับ บางทีมันไม่ได้ยิน หน่วยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับดำเนินกลยุทธ์ต่อไปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าคนที่โดนยิงตายนะครับ ก็ไปยิงใครไม่ตายแล้วครับ หรือข้าศึกที่โดนยิงตาย ก็ไปยิงคนอื่นก็ไม่ตายเลยครับ คือมันโดนยิงตายปุ๊บตัดระบบทันทีครับ และในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็คือจะ ตั้งให้เป็นตายอย่างเดียวครับ คิวโดนยิงเสียงตายอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีเสียงเฉียดเสียงอะไรก็ไม่เป็นไรครับดำเนินกลยุทธ์ต่อไปยิงได้ยิงคนอื่นตายได้เหมือนเดิม แต่ถ้าตืดแล้วมีไฟขึ้นอย่างเงี้ยครับ คือ ตายอยู่แล้วครับ ไปยิงใครก็ไม่ตายนะครับ ก็ คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับก็ขีดความสามารถใครสงสัยก็สามารถดูที่บอร์ดได้ครับ ก็คือแสงเลเซอร์ก็ยิงไกลสุดก็ 1,200 เมตรนะครับหวังผลก็ 460 ลงมานะครับตามของปืนอยู่แล้วครับ แล้วก็อย่างที่เคยถามว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูลพอเอาของหน่วยเสร็จภารกิจเสร็จใช่ไหมครับก็จะเอากลับมาก็ดำเนินการประมวลผลออกมาเอาเครื่องตัวนี้ครับไปยิงเข้ากับปืนนะครับของแต่ละคนก็ถ้าหน่วยปฏิบัติ 11 คนก็จะมี 11 ใบครับ ถ้าปฏิบัติ 10 คนก็จะมี 10 ใบ 10 หมายเลขครับแต่ก็คือไม่ได้มีให้หน่วยดูหรือว่าอะไรนะครับก็คือถ้าหน่วยสงสัยอะไรก็คือไปดูได้ตอนที่เปิดคะแนนเลยครับจะมีเอกสารอยู่ในซองสีน้ำตาลครับครับ ก็หมายเลขก็ตามที่บอกเลยครับก็ให้จดไว้ให้จำไว้ครับหรือว่าให้ถ่ายรูปไว้ได้อะไรเงี้ยครับ ตามหมายเลข
นี่ชุดรับแสง
ใช่ครับชุดรับแสงครับก็คือยิงโดนข้างหน้าอย่างนี้ยังไงก็ตายครับถ้าโผล่หัวออกมานะครับ
ไอ้ตัวนี้นะครับที่อธิบายให้ฟังว่าห้ามเอาโคน เอาใบไม้ นะครับบางปียิงหัวหมอก็คือใช้ ใบไม้บัง
ได้ครับกรรมการจะเป็นคนดู
ไอ้สมมุติว่ากำบังซ่อนพรางอะไรแต่ดูแล้ว เขาจงใจที่จะบังตรงนี้ มีบางคนมีผ้าพันคอมาบังตรงนี้เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับ
ใส่ผ้าพันคอแล้วมาบังแต่กรรมการดูแล้วถ้าจงใจแล้ว อาจจะโดนตัดคะแนน
คือเอามาปิดเลยครับเอามาปิดลงไปอย่างเงี้ย
นี่เยอะ
ครับ มีหน่วยสงสัยไหมครับ
ถ้าพรางตัวไม่ได้เลยครับพรางใบไม้เสียบที่ว่า
เสียบได้ครับแต่ห้ามปิดเครื่องฝึกครับ เสียบตามอย่างอื่นได้ครับแต่คือถ้ากรรมการดูแล้วเป็นการ